เพราะกูสงสัยแหละได้กลับมาอยู่บ้าน มึงลางานว่าถูกไล่แหละกูนึกให้สงสัย 7 วันผ่านนั้นนับเลยนี่ยังไม่กลับไป อ๋อ มึงผิดอะไร ทำไงเขาไล่มา อันที่จริงลูกไม่คิด โอ้ พ่อนะ และสักนิดนะ มันพันพรือเลยลูกไอ้ศักดิ์ มึงบอกกูมาเลยเถอะลูก เราจะตอบพ่อยังไงครับพี่นุ้ย ครับ ก็ว่าไปแบบนั้น อันที่จริงลูกไม่คิดแลนี่สักนิดนะ จะจีบดวงตาหัวแหวนพ่อนะแควนเพื่อนเขา แต่เจ้าแดนใส่ไรไอ้เศรษฐีนี่ไล่เรา อยู่กับเขาแสนสบาย พ่อนะเพราะเราได้เงินเดือน พ่อครับพ่อ ตามที่จริงแล้วผมไม่อยากจะบอกพ่อหรอก มันเรื่องไรเหรอลูกไอ้ศักดิ์ ที่มึงบอกกูไม่ได้ มึงอย่าลืมสักเออลูกเออ เศรษฐีบุญเติมทำงานรุ่นเดียวกับกู ถึงกูฝากสูไปทำงานไซที่สูอยู่กันไม่ได้ ในเมื่อสูหลบมาบ้านแล้วพันนี้ตะลูก เรื่องไรพ่อไม่ว่า แต่พ่ออยากให้สูบวช นายนุ้ยนายเท่งก็เหมือน อย่าอยู่แบบดิบๆ คนเราเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณให้พ่อแม่ลูกเออ นึกแลตะลูก นี่เห็นไหม ลูกบ่าวของวีรฉัตร เกียรติทุกขึ้นมันเบิ้ลโรงหนัง เห็นไหม สักวันหนึ่งเขาก็ได้บวช ซึ่งมึงอย่าลืมลูกเอ้ย เราได้มาเล่นหนังกันแล้ว ออกงาน หาเสียงจังนะ ยังไม่บวชก็นั่น ซึ่งคนที่เขาดี ที่เขามีน้ำใจ ลูกเอ้ย เราต้องคบต้องอยู่กัน ซึ่งในเมื่อเธอมาแล้วนี่ พ่ออยากให้เธอบวชลูก หลังจากนั้นสึกแล้วเธอไปอยู่บ้านเศรษฐีบุญเติมเพื่อนของพ่อก็ไม่ว่า สาเหตุไรล่ะลูกที่อยู่ไม่ได้ พ่อครับพ่อ ผมไม่กลับไปบ้านเศรษฐีบุญเติมอีกแล้ว พันพรือล่ะลูก ที่ไม่หลบไปแล้ว เจ้าแดนก็กลั่นแกล้งเราพ่อ เขาหาเราจีบคุณนายดวงตาคู่หมั้นของเขา แล้วไปจีบเขาจริงเหรอลูก ไม่หรอกครับพ่อ ตอนนั้นบวชตะลูก บวชตอบแทนบุญคุณให้พ่อให้แม่ แม่ก็จากไปแล้วลูกเอ้ย ยังแต่พ่อนี่ น้องสาวมึงอีสาลีก็เหมือนกัน สักวันมันก็แต่งงาน มันก็มีครอบครัวลูก พ่อครับพ่อ ผมยังตัดสินใจไม่ได้ การบวชเรียนนั้นเป็นยังไงครับพ่อ เอา พ่อจะบอกลูก ในเมื่อเธอไม่เข้าใจ พ่อจะบอก พอปากาซาว่าปัดและพ่อจัดไง พ่อนานุย ปากาซาว่าปัดและพ่อจัดไง ลูกบ่าวใจบวชกายเป็นกอง ปากาซาว่าปัดพ่อจัดให้โดยตรง ลูกบวชกายให้พ่อใบใจ เพียงหนึ่งปัลตาพ่อว่าตนใดนะนุ้ย คอยแง่ลูกไป บ่าวเอ้ยเมื่อจะกายวันไหน ตอบแทนน้ำดมให้พ่อแม่สมใจ เลี้ยงลูก เมียคิดเสียแลให้ดี สึกมาวันไหนพ่อคอยไปก็ไง เมื่อมีลูกไป วีราจะแต่กองได้อุ้มลาน จอบปอเจ้าในดูใจนานๆ จอบปอเจ้าใน บ่าวก็ดูใจนานๆเลี้ยงลูกเมียกินเสียแล้วให้ดี พอจะเกินและวอนสั่ง พอลูกป้าพออยู่ที่นี่ พ่อจะสอนวันสั่งลูกพ่อยังอยู่ที่นี่ ลูกที่ดีเก็บไปใช้ นุ้ยแน่แหละจะได้พ้น นั่นนะลูก เธอบวชนะลูก ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ลูกเออ พ่อครับพ่อ ผมยังไม่พร้อมเรื่องการบวชเรียนเลยพ่อ เอาแต่แต่งก็ไปซื้อมาเลย เอาจินตหรานะ เหนียวเจ้าวันมา เคยเหรอ นักร้องเพื่อนนะมึงเล่น พ่อจ๋า พ่อจะให้พี่บวชเรียนเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ใช่ลูกชาลี พ่ออยากให้พี่บ่าวของเธอบวช ผมยังไม่พร้อมหรอกครับพ่อ อ๋อ ถ้าไม่พร้อมแล้วมึงหลบไปบ้านเศรษฐีบุญเติมอีกไหมลูก ผมกลับไปไม่ได้หรอก เจ้าแดนก็กลั่นแกล้งเราอะพ่อ ก็หาเราจีบคุณนายดวงตาคู่หมั้นของเขา ถ้ามึงไม่ไปบ้านกับเศรษฐีบุญเติม ไปลูก ไปอยู่ในไร่นู่นไป ไปกูฝากรองกดไป ไปเออ พาไปกันที่รองกดเออ พ่อครับพ่อ ผมไม่กลับไปบ้านเศรษฐีบุญเติมอีกแล้ว ชาลีไปหุงข้าวลูกไป พ่อจ๋า จะไปหุงข้าวเลยพ่อ นั่นจะไปหุงข้าว หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไป ไม่ต้องแหลงไรนี่ ก็แขบเล่นหนังนะโยมไม่ได้แล้ว แหลงมากๆ อยู่ พันพรือที่แขบ ตัวเจ้าเวรเจ้าเหลาเลยนี่ เอาเจ้าเวรเหลา แต่มันละนู่นที่มันมาอยู่เต็มหมดแล้วนะ บอกเวรเดี๋ยวเจ้า โอ้ตี พันพรือขึ้นรัง แต่ลูกขึ้นรังให้ในรถซูซูกิจอดเดียวขึ้นรัง นั่งบนรัง ยังใกล้หลายเด้ รังไหนนั่งเลย ผมไม่กลับไปบ้านเศรษฐีบุญเติมอีกแล้วครับพ่อ ถ้าไม่ไปแล้วไปอยู่ในไร่ลูก มาสิครับพี่หนุ่ยพี่เท่ง เราไปอยู่ในไร่ดีกว่า ไปกรีดยาง ไปใส่ปุ๋ยยาง จะน้องจักกะแขบ แต่ว่าไม่ทันได้หายใจ ไม่ทันได้แหลงไรไปเลยอะ แต่จริงกับผมรักตาสิงห์เป็นพ่อคนหนึ่ง <laughs> อย่าร้องลูกเอ้ย นายหนุ่ย เราอยู่กันนานๆ ลูกเอ้ย มันแบบนี้ความรักลูกเอ้ย มันเกิดมาแล้ว เหยียดแม่ไม้บาดเดียวปึ๊ด แล้วไกวแก้กูก็เอา นายหนุ่ยพอเห็นกูมันรักมัน แล้วไกวแก้เอาแต่เดียว ไอ้ไรแต่มือมันเร็วเป็นนี้สักที แม่เอ้ยแม่ เอาแต่แล้วมือเร็วเหมือนนายจังนายหัววีเลย นายจังที่ดับเบื้องนายจังแบบเฉือมจัดมือเร็วบนต้องคนน้องไม่แต่ ตาซิ่งครับ ผมเตงครับ ผมจงรักภักดีต่อตาซิ่งผมรู้กฎระเบียบไปหน่อยเพราะผมเชื่อว่ารัฐมนตรีก็เราคือท่านประยุทธ์ เราต้องทำไรทำไปตามรูปแบบ ฉีดโควิดต้องฉีดกันทุกคน ฉีดกันทุกแต่ก็ประกาศมา นู่นเราเว้นดูเจ๊ออยเจ๊ออยมานั่งอยู่นั่นมันก้อยวัด ก้อยเอา ก้อยไอ้ฉีดที่มือที่ไรวัด แต่ว่านั่งมาคืนนี้ไม่จะได้กลองมาใช่หรอกแต่ไม่ได้กลองมาเจ๊ออยดักกลองแต่แล้วไปแต่กันนั้น กับผมลาก่อนนายเตง มึงไปแล้วกูไม่เตะได้หรอกไอ้เตง นายนุ้ย ไปแล้วไอ้ซักก็ไปแล้วปัดนี้ตลกเอากูให้ต้องปัน ใบปันต้องใบนี้มึงใส่เปล่าใบนี้มึงไว้กินนุ่มหรอกเตอ โอ้ยใจดีมันตันวีจัดเลยตัวเอง ไอ้ต้องปันเลย เอาไปตลก ปันนี้มึงใส่เปล่าปันนี้มึงกินนุ่มกับก็คุณมากับตาซิ่งนี่ได้ปันนี้กว่าป้าใจกันน้ำปันนี้ใส่เปล่าปันนี้ไว้กินนุ่ม ช่องปัน หยัดแหม่มลงกูพอตานั่งกิมกูลงได้แล้ว พอนั่งตานั่งเจ้ากว่าดาราสิ้นกูลงได้แล้ว ตีโบงก็ตีปิด ตีโบงปอกแล้ว ในใบในใบปันจ้องใบในใส่ปลาใบในกินนุ่มแล้วลองแล้วจ้องลองแล้วจ้องลอง ตาซิ่งกับในใบปันจ้องใบเดตาซิ่งไอ้ผมไอ้เต่งนี่ใบในกินนุ่มใบในใส่เปล่า ปันนี้จะลบมึงเอาลบมาก่อนครับ นี่ใบปันนี้กล้วยมึงกินนุ่มใบปันนี้มึงกล้วยมึงใส่เปล่าตึงมึงลืมจะไม่ลบครับกับปันนี้เราอาบาทนี้กินนุ่มอาบาทนี้ใส่เปล่าถ้าปันนี้จำได้จับกูก็จะเรื่อง สามพี่น้องต้องก้าวได้ พอนายาย สามพี่น้องต้องการอะไรเลย นี่ไม่ตั้งตัก ทนลำบากอาบน้ำเนี่ย พี่นุ้ยนามาเรากัดซ้อน จะทุกข์ก็ตามแลนี่มายำจนสู้ทนก็ร้าง พี่นุ้ยนาวังสามตัว จับจอบเตรียมเตรียมจะไปแลนี่สู้นี่ไร อะไรได้เลี้ยงกายา พี่นุ้ยนาเรามาปลูกอาตัว ปลูกฟักแฟงแตงกวานุ้ยนาเพื่อจะหาคนรัก ก็จะตั้งสมศักดิ์ใน ก็อย่าอยู่ในใจเปลเด้อ ก็จะตั้งสมศักดิ์ดาว ก็อย่าอยู่ในใจเปลเด้อ